ก็สวัสดีครับท่านผู้ชมเกม Three Kingdoms Extreme นะฮะ วันนี้ผมก็จะมารีวิว ตัวแดงตัวที่สามนะฮะที่ผมสุ่มได้นะครับก็คือตัวนี้นะครับ เตียวเลี้ยวนะฮะ <coughs> ก็หลังจากเมื่อวานที่ผมทำคลิปรีวิวตัวแดงตัวที่สองที่ผมสุ่มได้แล้วก็คือ โจโฉที่เป็นสาย buff buff damage นะครับวันนี้ผมก็สุ่มได้ตัวที่สามเป็นตัว damage จ๋าๆเลยก็คือเตียวเลี้ยวนะฮะ skill พี่แกแรงมากนะครับ ตอนนี้เตียวเลี้ยวผมอยู่ที่สี่ดาวนะครับเลเวลสี่สิบสามนะ พลังรบก็ หนึ่งหมื่นสามพัน นะครับบัญชาการสี่ร้อยสี่สิบสติปัญญาสามร้อยหกสิบห้านะครับพละกำลังสี่ร้อยสิบแปด พลังชีวิตหรือว่าเลือดเนี่ย แปดพันสี่ร้อย นะครับ ส่วนการอัพอาวุธส่วนตัวก็ เลเวลหนึ่งร้อยสิบแปดแล้วนะครับไม่มีเงินอัพต่อนะฮะโอ้หกแสนกว่านะครับใช้เยอะมากนะ ไม่มีเงินเลยนะฮะตอนนี้เงินในเกมผมจากประมาณสิบล้านเหลืออยู่ประมาณ สองพัน นะฮะ จากหลักสิบล้านเหลืออยู่ สองพัน นะครับคือเกมนี้ใช้เงิน ค่อนข้างเยอะเลยนะครับ ต่อมาเรามาดูกันที่ระบบ ฝึกฝนนะครับ ก็อยู่ที่ เอ่อมันไม่บอกเลเวลนะ ก็เอาง่ายๆแล้วกันโจมตีกายภาพนะฮะหนึ่งร้อยสามสิบสามป้องกันอุบายหนึ่งร้อยสามสิบเก้า พลังชีวิตหกร้อยสิบห้าป้องกันกายภาพหนึ่งร้อยสามสิบแปดนะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะฮะสำหรับฝึกฝนนะครับ ต่อมาเป็นรายละเอียด skill นะครับมาเรามาดูกันที่รายละเอียด skill กันเลย เรามาดูกันที่ skill ซ้ายนะครับเทพนักรบนะฮะเลเวลสิบสามนะครับ ทำให้ศัตรูกระเด็นขจัดสถานะผิดปกติในตัว เพิ่มความเร็วโจมตี ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ และอัตราหลบหลีก สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ ให้กับตัวเองเป็นเวลาหกวินะฮะ ทำให้ศัตรูกระเด็นแล้วก็ขจัด buff ผิดปกติหรือ debuff buff ที่มันไม่ดีนะฮะ ก็คือเอาออกจากตัวเองนะฮะแล้วก็เพิ่มความเร็วโจมตีด้วยนะฮะแล้วก็เพิ่มอัตราหลบหลีกด้วยนะครับ ก็เป็น skill ที่ดีมากนะฮะเอาไว้ support ตัวเองนะครับ skill ต่อมานะครับ skill ตรงกลางนะฮะฝูงผีโหยหวนนะครับ เลเวลสิบสามนะครับสร้างความเสียหายเจ็ดสิบสามหน่วยต่อ ระลอกให้กับศัตรูในรัศมีและทำให้ศัตรูกระเด็นนะฮะ ในขณะนี้เตียวเลี้ยวจะหลีกเลี่ยงความเสียหายและการควบคุมนะฮะ ก็เอาง่ายๆคือถ้าเตียวเลี้ยวออก skill นี้ จะไม่โดน cancel skill นะครับ จะโจมตีไม่ได้เลยนะก็คือศัตรูจะโจมตีใส่ไม่ได้ จะหลีกเลี่ยงความเสียหายในการควบคุมนะฮะ มันบอกว่าสร้างความเสียหายเจ็ดสิบสามหน่วยต่อระลอกนะก็คือ มันโจมตีเป็นฮิตนะครับเป็นฮิตก็คือโจมตีหลายๆครั้งนะครับ ตีสิบครั้งครั้งละเจ็ดสิบ เจ็ดสิบสามนะฮะก็สิบครั้งก็เจ็ดร้อยนะครับตียี่สิบครั้งก็พันกว่าเลยนะอ่ามันตีเป็นฮิตนะครับ ต่อมาครับ skill ที่สามฝั่งขวามือนะฮะ หุบเหวถลานะครับเลเวลสิบสามเช่นกัน สร้างความเสียหายกายภาพห้าสิบห้าหน่วยให้กับศัตรูตามทางจากนั้นห้าวินาทีจะลดความเสียหายกายภาพ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็คือสร้างความเสียหายกายภาพห้าสิบห้าหน่วย ก็คือ สร้าง damage เป็นฮิตนะครับเหมือนกันกับ skill เมื่อกี้เลยนะครับจากนั้นห้าวินาทีจะลดความเสียหายกายภาพ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะ คือเป็น skill ที่ดีมากนะฮะสร้าง damage ใส่ศัตรูได้ด้วยแล้วก็ทำให้ศัตรูเนี่ยโจมตีเราเบาลงด้วยนะครับคือข้อดีของ skill นี้นะฮะ ต่อมาครับ skill ต่อไป skill ทางด้านล่างนะฮะหอกยาวสกัดกั้นนะครับ เพิ่มพลังป้องกันกายภาพห้าสิบสองหน่วยให้กับแม่ทัพและทหารหอกฝ่ายเราทั้งกองทัพนะฮะ ก็คือทหารหอกหรือ ลูกน้องเราที่เป็นสายหอกเนี่ย จะได้รับพลังป้องกันเพิ่มห้าสิบสองหน่วยนะฮะ ก็เป็นข้อดีของ skill นี้นะครับมันก็ไม่ใช่ skill หรอกมันเป็นเอ่อ skill ติดตัวแล้วกันเรียกว่า skill ติดตัวแล้วกันนะฮะ ต่อมาครับเป็นทหารหรือว่าลูกน้องนะฮะ ผมก็อัพถึงเลเวลสี่สิบสามแล้วนะฮะเราไปดูกันว่า stat อะไรเป็นยังไงบ้างนะครับ เลเวลสี่สิบสามนะฮะขีดจำกัดพลังชีวิตเนี่ย เก้าพันเก้าร้อย เลยนะฮะเยอะมากนะ โจมตีกายภาพ หนึ่งพันสามร้อย นะโจมตีอุบาย หนึ่งพันสองร้อย ป้องกันกาย หนึ่งพันสามร้อย ป้องกันอุบาย หนึ่งพันสองร้อย นะฮะ คำอธิบายนะครับสามารถสกัดกั้นทหารม้าที่พุ่งทลาย สร้างความเสียหายกับทหารม้าเพิ่มขึ้น มันสุดแค่นั้นนะครับมันอ่านไม่ออกแล้วนะ และได้รับความเสียหายจากทหารม้า แค่ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะก็คือ เอ่อทหารตัวเตียวเลี้ยวเนี่ย จะได้เปรียบทหารสายม้านะครับทหารหอกจะได้เปรียบทหารสายม้านะครับ เป็นข้อดีเลยเป็นเป็นข้อดีของเตียวเลี้ยวนะฮะ ต่อมาครับสนับสนุน ผมก็ใส่เป็นโจโฉนะฮะมันให้ใส่กวนอูโจโฉลิโป้แล้วก็งัก งักจิ้นนะฮะ ตอนนี้ผมมีแค่โจโฉแล้วผมก็ใส่โจโฉไปก่อนนะ ก็บวกป้องกันเวทมาเจ็ดสิบเจ็ดนะฮะ ถ้าหกดาวเนี่ยจะได้มาหนึ่งร้อยเลยนะครับคือเยอะมากนะ ต่อมาเราไปดูกันที่อุปกรณ์กันเลยนะครับอุปกรณ์ที่ผมใส่ให้กับเตียวเลี้ยวนะฮะประมาณนี้เลยนะครับ ก็ อันแรกนะครับกระบี่คู่จันทร์สว่างนะครับบวกหนึ่งนะ เลเวลสามสิบโจมตีกายสองร้อยห้าสิบหกนะครับนะ ชิ้นต่อมาครับเป็นเสื้อเกราะนะฮะหรือชุดคลุมศึกจันทร์สว่างนะครับเลเวลยี่สิบป้องกันกายหนึ่งร้อยเก้าสิบนะฮะ ต่อมาครับเป็นคัมภีร์สวรรค์ตุ้นเจียขั้นสี่นะครับ เลเวลสี่สิบนะอัพเต็มสาม status บวกเจ็ดสิบนะฮะ skill สี่ดาวนะครับเมื่อสังหารแม่ทัพหรือทหารฝ่ายศัตรูจะฟื้นฟูกำลังใจสิบเอ็ดหน่วยนะฮะ เมื่อเราสังหารแม่ทัพหรือทหารนะฮะ เราจะฟื้นฟูกำลังใจนะครับ ต่อมาเป็นมงกุฎจันทร์สว่างนะครับ เลเวลยี่สิบนะป้องกันเวทหนึ่งร้อยเก้าสิบนะฮะ ต่อมาเป็นจี้เมฆมงคลนะครับเลเวลยี่สิบบวกพลังชีวิต หนึ่งพันหนึ่งร้อย นะครับ ก็ค่า stat อะไรต่างๆก็ประมาณนี้เลยนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดู รายละเอียดหรือว่าการโจมตีการอะไรต่างๆของพี่แกแล้วกันนะฮะเตียวเลี้ยวนะครับ damage damage หนักมากนะฮะขอบอกไว้ตรงนี้ว่า damage หนักมากนะครับ อ่ะเราที่บทที่หกแล้วกันบทที่หกด่าน บอสเลยแล้วกันนะครับผมมั่นใจว่าเตียวเลี้ยวผมมันเก่งนะฮะ นะโอเคเดี๋ยวไปถอดตัวอื่นออกก่อนนะฮะ อ่ะประมาณนี้เลยนะครับ อ่ะถอดป้องกันเราเลยอ่ะเหลือแค่เตียวเลี้ยวตัวเดียวเอาไปอยู่หน้าเลยนะฮะเอาเอาไว้หลังดีกว่านะไว้หลังดีกว่า เอาไว้ประมาณนี้แล้วกันอ่ะ ไปลุยกันเลยนะครับ อ่าเตียวเลี้ยวพลังหมื่นสามมันจะโหดแค่ไหนนะครับมาดูกันเลย เป็นด่านบอสด้วยนะเอามาตัวเดียวด้วยนะครับ อ่ะขอปิดคูณสองแล้วกันนะ ดูนี่การโจมตีปกตินะครับ นี่ครับออก skill buff แล้วนะ ก็คือจะเพิ่มหลบหลีกแล้วก็ตีเร็วขึ้นนะครับ อ่านี่คือรายละเอียด skill นะต้องดู skill ulti นะครับ ulti เขาโหดมากนะ ulti แบบฟันเต็มหน้าเลยนะครับ skill หมู่นะเป็น skill หมู่ ulti นะครับ โอเค ulti มาแล้วนะดูนะครับดู มันจะฟึบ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 แบบนี้เลยนะฮะคือ โดนทั้งหน้าจอแน่นอนคือโดนทุกตัวแน่นอนนะฮะสำหรับเตียวเลี้ยวนะครับ สร้าง damage หมู่ได้โหดมาก มันจะอารมณ์เหมือนกับ อารมณ์เหมือนจูโล่งนะฮะ skill จู skill ulti จูโล่งก็แบบนี้แหละนะฮะ ก็คือสร้าง damage เต็มจอเลยก็คือโดนทุกตัวนะฮะ ประมาณนี้เดี๋ยวผมขอไล่กลับคืนก่อนแล้วกันนะ โอเคนะครับต่อมา เราจะไปโหมดหลักๆนะฮะก็คือสนามประลองนะครับเรา เราจะให้เตียวเลี้ยวเราไปเฉิดฉายอยู่ในนั้นนะครับพลังรบผมตอนนี้ก็ หกหมื่นหกพัน นะฮะเมื่อวานก็สี่ห้าหมื่นนะครับวันนี้ก็ หกหมื่น เลยเพิ่มมาเยอะมากนะครับ โอเค เราจะไปโจมตีคนแรกเลยกองทัพออกรบนะฮะเดี๋ยวผมขอดูทีมดูอะไรก่อน อ่ะประมาณนี้นะครับ เราไปดูกันเลยนะ นะ โหดอยู่แล้วนะฮะตอนนี้ในทีมผมมีตัวแดงอยู่สามตัวนะครับมีตัว damage เวทแล้วก็ตัว buff พลังโจมตีแล้วก็ damage กายภาพที่รุนแรงมากนะฮะ ดูนะฮะดูศัตรู ศัตรูพลังสี่หมื่นนะครับเนี่ยคือผมตีเล่นๆเป็นว่าเล่นเลยนะ ทีมผมมันโหดหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ ออก skill เต็มหน้าจอเลยนะครับ เอานะฮะโจโฉ buff ความเร็วโจมตีเอาเรียบโอ้ขี้สามพันเจ็ดนะฮะ ไม่รู้ว่าตัวไหนทำนะเมื่อกี้ขี้สามพันเจ็ดเลยนะ น่าจะเป็นการเสี่ยงนะครับ ตานี้เตียวเลี้ยวไม่ได้เฉิดฉายเลยนะทำ damage ไปพันเดียวนะครับ อ่ะไม่เป็นไรเราไปดูกันที่ตาต่อไปนะครับ โอ้เขามี ทีมนี้เขามีโจโฉด้วยแล้วก็มีจูล่งด้วยนะครับ ไปดูกันเลยฮะ เราไม่กลัวนะเราไม่กลัว แต่เขากรอบทองด้วยนะเขาทำกรอบทองนะของผมยังอยู่กรอบม่วงอยู่เลยนะ แสดงว่าคนนี้น่าจะฟาร์มหนักน่าดูนะครับแต่เราไม่กลัวเราบุกอย่างเดียวนะครับ เนี่ยจูล่งเลือดหายเป็นข้อเอาเรียบร้อยครับจูล่งศัตรูหายไปแล้วนะ โจโฉ buff ความเร็วโจมตีแล้วนะครับ นี่ฮะเตียวเลี้ยว ulti ไปครับอือหือเมื่อกี้ ดุเดือดและรุนแรงจริงนะครับ โจโฉฝั่งตรงข้ามก็ buff ความเร็วโจมตีเช่นกันนะเอาเรียบร้อยครับโจโฉ ล่วงไปแล้วนะ อ้าวทีมผม ปิดสกอร์อย่างไวครับเพิ่งผ่านไปยี่สิบเจ็ดวิเองนะครับทีมศัตรูหายหมดเลยนะ ตานี้เตียวเลี้ยวผมได้เฉิดฉายเต็มที่นะฮะ เอ็ม วี พี นะครับ damage หมื่นสองพันนะฮะ อ่ะเรามาดูตาต่อไปว่าเขาจะได้เฉิดฉายอีกไหมนะครับ อ่าพลังลบเยอะมันดีแบบนี้นี่เองนะฮะ ผมฟาร์มทุกวันนะครับวันละ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงนะพลังลบมันก็เลยขึ้นมา คือเดาง่ายๆก็วันละ แปดพัน ได้นะครับพลังลบขึ้นวันละ แปดพัน เลยนะ แปดพัน ถึงหมื่นเลยนะครับ อ่ะตีตีเข้าไปฮะ ทีมผมมีแต่ตัว damage หนักๆนะครับ ยิ่งถ้าเป็นพวก damage เวทอย่างลกซุนกับกาเซียงที่เป็น damage เวทเนี่ย คือเนี่ยฮะ ลกซุนทำ damage ได้หมื่นกว่าเลยนะ เตียวเลี้ยวผมยังไม่ทำ damage เลยนะครับ จบไวนะฮะอ่า มาดูกันที่ตาต่อไปนะครับ อันดับ อันดับ arena ผมหกร้อยกว่านะก็ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับตีไปเรื่อยๆนะ ยิ่งอยู่สูงยิ่งตียากนะครับยิ่งเจอคนโหดเยอะด้วยนะ เอาละครับทีมเขาเล่นทหารม้าเยอะนะเขาวิ่งมาใส่ผมเลยนะครับ เอาครับโจโฉ buff damage แล้วนะฮะ เตียวเลี้ยวผมจะได้เฉิดฉายไหมตานี้นะครับ ถ้าได้เฉิดฉายนี่โอเคเลยนะ อ้าวยังอุ้ยหลอด skill ใกล้เต็มแล้วนะโจอันเตียวเลี้ยวนะฮะ แต่ก็ไม่ได้เฉิดฉายอยู่ดีนะครับเสียดายมากนะ หลอดเต็มแล้วแต่ skill ไม่ได้ออกนะฮะเกมจบก่อน มา ขอคนแบบโหดๆคนนี้มีจูล่งสี่ดาวนะครับ เพิ่งสุ่มได้นะดูทำกรอบทองซะด้วยนะฮะ เราไปใส่เดี่ยวกับเขากันเลย เอาละครับ ทีมผมเปิด ทีมผมวิ่งไปแทงแล้วนะฮะ เอาครับ ทีมผมสู้เต็มที่ฮะ เอาละครับ อุยซีเสกม้าตัวใหญ่มาแล้วนะ ไม่ใช่ม้าตัวใหญ่ มันเป็นกระทิงนะครับ เสกกระทิงมา เอาละฮะ จูล่งอันติ แต่ก็ทำอะไรทีมผมไม่ได้นะครับ เอาละครับ ทีมเขาสาดหมอกมา ทีมผมก็ยังถึกอยู่นะ ทำอะไรทีมผมไม่ได้นะครับเนี่ย เรียบร้อยไหม เรียบร้อยนะฮะ อย่าให้ทีมผมดันถึงแถวท้ายนะครับ มันจะบรรลัยเอานะ จบไวมากนะครับ ไม่ พลังลบเยอะนี่มันดีจริงๆนะฮะ โอ้ ล่ะ ต่อมาเรามา เราจะปีนเกลียวกันนิดนึงนะครับ เราจะไปตีคนพลังห้าหมื่นนะฮะ โอ้ เขามี เขาไม่มีตัวส้มนะ ไม่มีตัวส้ม ไม่มีตัวแดงนะครับ อ๋อ เขามีตัวส้ม มีตัวส้มนะฮะ เขามีตัวส้มอยู่นะครับ แต่เขาไม่มีตัวแดงเลยนะ แต่เขามีหัวไตนะครับ หัวไตหกดาวซะด้วยนะ หัวไตเนี่ยเป็น support heal เลือดนะครับ อ่ะ เรามาดูกันว่าหัวไตศัตรูจะช่วยทีมตัวเองได้ดีแค่ไหนนะครับ หรือถ้า เป็น support heal เลือดก็จริง แต่ถ้าเจอ ถ้าเจอทีมที่ damage หนักๆอย่างทีมผมเนี่ย มันก็ยืนลำบากอยู่นะฮะ เนี่ยเห็นไหม ทีมผมดันไปถึงแถวท้ายแล้วนะ ตาเสียงนี่ก็แรงเหลือเกินนะครับ สาด skill ที่คือหายวับเลยนะ โอ้ แต่ทีมผมก็เจ็บอยู่นะ เอาเรียบร้อยนะครับ ยังไม่ทันขาดคำเลยนะ หลักๆแล้วก็โจโฉกับเตียวเลี้ยวนี่แหละที่ยืนค้ำให้เพื่อนนะฮะ มันถึกจริงนะ มันถึกมากนะครับ พลังห้าหมื่นยังไม่ระคายเคืองเลยนะ โอ้ คนนี้ก็ โอ้ คนนี้มีเตียวเลี้ยวด้วยนะครับ เตียวเลี้ยว แล้วก็มีเตียวหุยด้วย แล้วก็เป็นตัวแดงนะครับ เราไม่กลัวนะ เราไม่กลัว เขามีตัวแดงสองตัวนะครับ เป็นเตียวหุยกับเตียวเลี้ยวนะ ก็ยังสี่ดาวอยู่นะครับ ดาวเยอะดาวน้อยไม่สำคัญนะ มันอยู่ที่ว่าจะปั้นสุดแค่ไหนนะครับ ส่วนตัวทีมผมตอนนี้ผมก็ปั้นสุดแล้วนะ สุด สุดเลเวลนะครับ สุดด่านที่ไปได้นะ ก็คือตอนนี้ต้องเล่น dungeon หลักให้ไปไกล ให้ไปไกลก่อนนะครับ ถึงจะอัพเป็นขั้นต่อไปได้นะ ตอนนี้ยังอยู่ที่สีม่วงกรอบม่วงขั้นสองอยู่เลยนะครับ ถ้าจะไปกรอบม่วงขั้นสามเนี่ยมันต้อง เล่นปลดล็อก dungeon ด่านที่สิบก่อนนะ คืออีกนานเลยนะครับ กว่าจะไปถึงนะ แต่ก็เล่นไปเรื่อยๆนะครับ เล่นไปเรื่อย เสน่ห์ของเกมเก็บเลเวลนะครับ เรียบร้อยนะฮะ ชนะได้แบบ ง่ายๆสบายๆนะครับ
จงระวังการใช้ไฟด้วย
ตานี้โลกซุนผมได้เฉิดฉายนะพลัง หมื่นสองพัน ไม่ใช่พลังที่ทำ damage ไป หมื่นสองพัน นะครับ โอ้คนนี้ หกหมื่นห้าพัน เลยไม่รู้ตีไหวไหมไม่ตีแล้วกันนะครับเผื่อจะพลาดแพ้นะครับ <laughs> เรามาตีโอ้ คนนี้มี โจโฉ กอบทองนะฮะแล้วก็เตียวเลี้ยวกอบทองด้วยนะครับ เอาละฮะเราเจอทีมฝาแฝดแล้วนะครับ ทีมผมตอนนี้มีสี่ดาวอยู่สองตัวนะ อุยซีกับเตียวเลี้ยวนะครับ ก็คงต้องสุ่ม สุ่ม สองพันห้าร้อย เพชรเพื่อหาตัวซ้ำมาอัพดาวเพิ่มนะฮะ ก็ใช้เวลาอยู่นะ เล่นไปเรื่อยนะครับ จะสี่ดาวหรือห้าดาวถ้าอัพมันสุดอัพมัน อัพมันแน่นๆเนี่ยแบบมันก็เก่งนะ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแต่ทำไมทีมผมโดนยำเละแบบนี้เนี่ย อ้าวทีมผมดันกลับแล้วนะฮะเมื่อกี้โดนศัตรูดันมานะ พอเตียวเลี้ยวทีมผมเปิด skill ulti เท่านั้นแหละดันกลับได้เฉยเลยนะฮะ เอากาเซียง จัดให้เขาสักบึ้มไปเออนั่นแหละ เรียบร้อยไหมเอาเหลืออีกตัวหนึ่งนะฮะ เอาครับโจโฉ buff แล้วนะฮะ จะตีเร็วขึ้นนะเรียบร้อยนะฮะ โจโฉ buff เสร็จก็มีแรงทันทีเลยนะฮะ อืมลกซุนหมื่นสามนะฮะทำ damage ได้เยอะกว่าใครเพื่อนเลยแล้วก็แล้วก็ตามมาด้วยกาเซียงนะครับ ตามมาด้วยเตียวเลี้ยวกับอุยซีนะฮะ โหดนะสำหรับทีมนี้ผมว่าโหดเลยนะครับ หกเจ็ดหกโอ้ไปต่อไม่ไหวแล้วอ่ะเรามาตีคนอันดับล่างก่อนแล้วกัน โอ้เขามีลิโป้ด้วยนะ เตียวเลี้ยวลิโป้นะฮะโอ้คนนี้น่าจะเป็นธรรมดา อ่ะเรามาสู้กับเทพสงครามลิโป้หน่อยนะฮะ ลิโป้เนี่ยเราต้องเติมเติม วี ไอ พี เจ็ดนะ วี ไอ พี เจ็ด วี ไอ พี แปดนี่เนี่ยผมจำไม่ได้นะถึงจะได้มาหรือไม่งั้นก็สุ่มเอานะ ลิโป้ก็มีอีกตัวนึงที่โหดนะฮะ skill หมูด้วยนะ ผมก็อยากได้นะครับลิโป้ โอ้ทีมผมโดนยำนะตอนนี้ทีมผมโดนดันอยู่นะ จะสู้ไหวไหมนะครับจะสู้ไหวหรือเปล่านะฮะ อ้าวลิโป้ ulti เมื่อกี้นะครับ เอาละฮะทีมผมจนมุมแล้วนะจะดันกลับได้หรือไม่นะครับ เอาแล้วครับเตียวเลี้ยวเปิด ulti แล้วนะสวยครับดันกลับมาได้แล้วนะ โหแต่ทีมแต่ลิโป้ทีมนั้นมันก็โหดอยู่นะครับ ขนาดสี่ดาวแล้วเนี่ย โอ้โหเอาควงควงทวนไปทั่วเลยนะเอาเรียบร้อยครับลิโป้เทพสงคราม ลงไปกองแล้วนะ ทีมผมดันกลับมาได้แล้วนะครับ ยังไงฮะ โอ้โหตอนนี้ทีมผมสมุนเต็มเลยนะครับ โจโฉกับอุยซีเนี่ยสายเสกสมุนนะฮะเสกมาเยอะมากนะครับ ตานี้ลกซุนทำไปหมื่นหกเลยนะ เตียวเลี้ยวผมได้ออก skill ด้วยนะครับโหใช้ได้เลย อ่ะต่อมาเรามาปีนเกลียวกันเรามาตีคนพลังหกหมื่นกันเลยนะฮะ เราโอ้ เตียวครับหกดาวนะครับ เตียวเลี้ยวสี่ดาวนะฮะโจโฉสี่ดาวนะครับนอกนั้นก็สี่ดาวสี่ดาวหมดเลยนะ สี่ดาวก็จริงแต่พลังเขาหกหมื่นเลยนะ เนี่ยผมถึงบอกว่าสี่ดาวหรือห้าดาวมันก็ไม่ต่างกันนะครับมันอยู่ที่เราจะปั้นมันสุดแค่ไหนนะครับ สี่ดาวก็โหดสี่ดาวโหดกว่าห้าดาวก็มีนะครับถ้าเราปั้นสุดมันก็โหดนะ เอาฮะตอนนี้นัวกันอยู่นะฮะบัฟโลอมตะรัวๆเลย อ่ะโจโฉปักธงแล้วนะครับ buff damage แล้วนะ โอ้ทีมเขาเตียวเลี้ยวได้ออกก่อนนะครับทีมผมเตียวเลี้ยวยังไม่ได้ออกเลยนะ ถ้าได้ออกนี่จะสวยงามมากนะฮะ เอาละครับสามตัวออกพร้อมกันนะฮะกระตุกเลยทีเดียวนะครับ เอาดันกลับมาได้แล้วนะสามตัวออกพร้อมกันเมื่อกี้นะครับ อุยซีลกซุนเตียวเลี้ยวนะฮะออก damage ออก skill ulti พร้อมกันนะครับ เอาดันดันคืนไปฮะ โอ้ทีมเขามีโจโฉ อัพโล่ให้เรื่อยๆนะครับเอาเรียบร้อยนะตัวอัพโล่เขาหายไปแล้วนะฮะ ตอนนี้ถึงคราวของทีมผมนะครับที่จะดันกลับคืนบ้างนะครับ รอไปหนึ่งนาทีแล้วนะ ยังดันมาไม่ได้เลยนะโอ้ยอมรับนะครับว่าทีมตรงข้ามก็โหดใช้ได้นะฮะ พลังรบมันใกล้เคียงกันนะครับมันก็ประมาณนี้แหละนะ ผ่านไปหนึ่งนาทีแล้วนะครับ เอาละเตียวเลี้ยวเปิด ulti อีกรอบหนึ่งนะฮะติดขี้รัวๆเลยนะครับ ตอนนี้เขาเหลือขุนพลอยู่ตัวเดียวนะฮะเป็นนักเวทเอาเรียบร้อยนะฮะ นักเวทโดนโดนตีหน้าหงายนะเมื่อกี้นะ โอ้ทีมศัตรูก็โหดใช้ได้เลยนะครับเนี่ย โอ้ตานี้ damage ล่อไปสองหมื่นเลยนะครับลกซุน เอ็ม วี พี ซะด้วยนะครับ อ่ะเรียบร้อยนะฮะ เรามาจบที่อันดับสี่ร้อยห้าสิบนะฮะ อ่ะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับท่านผู้ชมทุกท่านโกยี่สิบเอ็ดนาทีแล้วนะ นานมากนะฮะ ก็ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่รับชมตั้งแต่ต้นจนจบนะฮะ แล้วก็ขอบคุณผู้ติดตามทั้งสี่สิบแปดท่านด้วยนะครับขอบคุณมากๆเลยนะฮะ ก็อย่าเพิ่งเลิกติดตามนะครับติดตามผมไปนานๆนะ ผมก็จะอัพคลิปสนุกๆแบบนี้ให้ได้ดูทุกวันนะครับ อ่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ